มีนาทำอะไรคะ
ต่อยางค่ะ ให้ให้ทำแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้
อืม
ก็สอดยางเข้าไปแล้วทีนี้ก็มัดแบบนี้แล้วก็จับแล้วก็ได้แล้วค่ะ
แต่ก่อนรู้ไหมแม่ก็เต้นยางแบบนี้แหละกับแม่ยุ้ยแม่เดียนะ
เต้น ต้องเรียกว่าพ่อเดียไม่เดีย
เออทำแบบเอวานะถูกแล้วลูก
ค่ะมันถือแตงโมอยู่
โหมีนาน่ะ นี่ นี่
ถ้าแบบนี้แม่
แบบนี้นะ เออ มีนาทำแบบนั้นเดี๋ยวล้มลูก หนูตะแคงตะแคงแล้วก็ทำ
แบบนี้เหรอแม่แม่แบบนี้เหรอใครแบบนี้เหรอแม่ใครแบบนี้เหรอ
แอบบอก เดี๋ยวป้าป้าพาน้องพาน้องเอาให้อาหารปลาก่อน
มาไปหาพี่มีนา
มาพี่หาเอาไปให้เดียวมาทีนี้มา
อะไรติดน้องไม่รู้อะนะอะไรติดน้องไม่รู้นี่นี่นี่ผมให้อาหารปลามีนาดูนี่ อะไรติดน้องไม่รู้ป๊าป๊ามีนานี่ ป๊าป๊าเอาอาหารมา นี่
ไหน
อะไรติดน้องไม่รู้
ยินดี
อย่ามาหุ้มน้องอะไรน้องหอนโอ้ย โอ้ยทองเอ้ยทองเอ้ยทองกินข้าวหรือนังครับ นี่
นางทองนางขาว
ดิ ดิ ทองเอ้ยทองเอ้ยจอมกวนมาแล้ว
ป้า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 นี่แม่แอมมาถ่ายพวกหนูนี่
ทองเอ้ยทองเอ้ยจอมกวนมาแล้วทองเอ้ย
แม่แอมมาถ่ายวิธีถูกวิธีผิดค่ะ